ข่าวด่วนครับทุกคน มาลัยอุ๋งอิ๋งวันปิดฤดูกาล300,000แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านช่องพ่อการชัยเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับ ยอดมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่าสุดสดๆร้อนๆเลย เมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี้เองครับ ยอดตอนนี้อยู่ที่ 302,054 บาทนะครับ ปรบมือครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งพ่อการชัยเนี่ยก็ได้อัปเดตนะครับ แล้วก็แจ้งยอดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับ ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าแจ้งยอดรวมวันนี้ 300,000 มาลัยอุ๋งอิ๋งวันปิดวงนะครับ พี่น้องเอ้ยดีใจหลายครบ 300,000 จนลืมแจ้งยอดนะครับ เรียกได้ว่าพ่อการชัยเนี่ยนะครับ ได้ตั้งเป้าเอาไว้ 500,000 บาทเนาะทุกคนสำหรับมาลัยวันปิดวงอุ๋งอิ๋งเนี่ย ซึ่งอีกกี่เดือนทุกคน อีกกี่เดือนปิดวงใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วเนาะตอนนี้ก็คือโอ้โหพ่อการชัยไลฟ์ไม่กี่วันนะครับ แล้วก็ด้วยความรักความเมตตาของแฟนๆนะครับที่ได้มีการมอบมาลัยให้กับน้องเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งเนาะวัน 7 8 9 เป็นเหตุนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าคนเนี่ยถูกกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ยอดมาลัยเนี่ยพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยนะครับทะลุ 300,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีใจกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับโหเร็วมากเลยนะครับทุกคนถือว่าเร็วมากเพราะอะไร เพราะว่าเพิ่งแตกไป 200,000 ไปเมื่อไม่กี่วันเมื่อวันที่ 16 นี้เองนะครับ เมื่อวันที่ 16 17 18 นี่เองครับทุกคนที่เพิ่งแตกเนาะแล้วก็โอ้โหวันนี้ไม่กี่วันเองครับทุกคนแสนแตกอีกแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ แฟนคลับน้องเนี่ยล้นหลามจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะต้องบอกว่าใครได้ไปวันปิดฤดูกาลปีที่แล้วบ้างครับสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมิมได้ไปนะ แล้วก็พ่อโจเนี่ยนะครับทุกคนก็คือเซอร์ไพรส์นะครับ เงินให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนเป็นล้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ วันนั้นเนาะทุกคนคือบรรยากาศแบบว่าโอ้โหน่ารักมากๆอุ๋งอิ๋งถึงขั้นว่าร้องไห้กันเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่ามาลัย500,000แตกครับทุกคนอุ้มอิมคิดว่านะล้านเอาอยู่ไหมทุกคนคิดว่าล้านเอาอยู่ไหมครับ วันปิดฤดูกาลอุ้มอิมมองว่าน่าจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี้ยแค่ไม่กี่วันเนี่ย300,000แล้วนะครับอุ้มอิมคิดว่าน่าจะแตะหลักล้านอยู่สำหรับมาลัยอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนวันปิดฤดูกาลเนาะก็ถือว่า เป็น รางวัลชีวิตเป็นรางวัลที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยสมควรจะได้ครับทุกคนเนาะกับการประพฤติปฏิบัติตัว กับการวางตัวอะไรต่างๆ ครับทุกคนบนเส้นทางของสายหมอลำเนาะทุกคนน้องก็ยังรักษานะครับมาตรฐานความติดดินความเป็นบ้านๆนะครับทุกคนก็ยังรักษามาตรฐานเนี่ยเอาไว้ได้ดีมากๆอยู่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้ อุ้มอิมนะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะ FC พลังเงียบตอนนี้คือได้ทราบยอดแล้วนะซึ่งพ่อการชัยก็ได้ออกมาขอโทษ FC พลังเงียบนะว่าขอโทษ FC พลังเงียบเด้อจ้านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือพ่อการชัยคือดีใจจนลืมแจ้งยอดนะครับทุกคนเนาะคือต้องบอกว่าเวลาไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ย คือดูช่องพ่อการชัยเยอะมากนะครับหลักพันหลักหมื่นกันเลยทีเดียวแล้วคราวนี้เนี่ยคนเนี่ยไม่ใช่ว่าโอน10,000โอน1,000นะครับเขารวมใจกันนะทุกคนโอนทีละนิดทีละน้อยนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นเหตุผลที่แฟนๆเนี่ย ทำไมถึงโอนมาลัยให้กับน้อง แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าหนึ่งเลยเนาะด้วยการวางตัวด้วยสิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำให้แฟนคลับเห็นอยู่ทุกวันนะครับนั่นก็คือการฝึกฝนตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากๆนะครับที่น้องเนี่ยได้แสดงให้พวกเราเห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งสามารถอยู่บนเส้นทางนี้ได้ด้วยความแข็งแกร่งด้วยความเป็นเลือดนักสู้นะครับด้วยหัวใจไก่ชนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เลยทำให้มาลัยของน้อง300,000แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดีใจมากด้วยนะครับทุกคนเนาะ คือพ่อการชัยเนี่ยตั้งเอาไว้5ใช่ไหมครับทุกคน คือพอ5นี่พ่อการชัยโพสต์อีกแล้ว รู้สึกมหัศจรรย์มาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋งเป้า 500,000 ตอนนี้ 300,000 แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับขอบคุณ ทุกคนเลยนะครับเนาะที่ได้มอบมาลัยให้กับน้องนะครับ นะครับผมอิมไปคอมเมนต์ก่อน นะครับเนาะก็ขอบคุณ FC พลังเงียบแหละนะครับทุกคนที่แบบว่านะ support น้องนะครับเราก็ดีใจแทนน้องนะครับทุกคนซึ่งล้นหลามมากเลยจริงๆบางคนไม่แสดงตัวบางคนไม่ประสงค์ออกนามนะครับบางคนอยากให้น้องก็คือโอนให้เลย 4-5 พันโดยที่ ไม่แสดงตัวตนนะครับทุกคนมีเยอะมากนี่แหละคือ FC พลังเงียบของจริงเนาะ นะครับเหลืออีกตั้ง2เดือนนะครับผมว่าใกล้ๆล้านแน่นอนอันนี้คือชาวเน็ตไปคอมเมนต์นะครับทุกคน บางคนก็บอกว่าสุดยอดจ้านะครับ นะ ปังมากนะครับปังมากจริงๆเนาะ โอ้โห นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคน ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องเนาะเราอยากให้ไม่โฟกัสกับดราม่ามากนะครับทุกคนแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไป ว่าให้กับคนอื่นนะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยเคยเจออุ๋งอิ๋งเนาะน้องเนี่ยโดนว่ามาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่อยากให้ ให้ใครเนี่ยไปว่าคนอื่นนะครับ อย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองจะเดินทางสายกลางเสมอเนาะเวลาทำข่าว เรารู้ว่าแต่ละคนคือมีเหตุผลยังไงนะครับ กับการอยู่บนเวทีหรือว่า performance บนเวทีเนี่ยนะทุกคนแต่ละคนคือไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอิมเนี่ยพยายามเดินทางสายกลางที่สุดแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละเหตุการณ์นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้ไปต่อว่าคนอื่นนะครับ ทุกคนเนาะอ่ะ การที่จะไปคอมเมนต์รุนแรงด่าทอคนอื่นเนี่ยมันสามารถฆ่าคนได้เลยนะครับ อย่างที่อิมเคยพูดไปหลายๆคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิง แล้วก็ FC พลังเงียบทุกคนนะครับเนาะขอให้สิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะมอบให้กับน้องนะครับ ให้คืนกับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ย100เท่าพันเท่านะครับ ให้น้อง 3,000 ให้น้อง 4,000 ก็ให้ทุกคนได้กลับไป 3 ล้าน 4 ล้านนะครับ แล้วเชื่อว่าอุ๋งอิงก็รู้สึกแบบอุ้มอิมนี่แหละเนาะที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ก็แล้วกันวันนี้ดีใจกับทางด้าน ช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์ด้วยก็แล้วกันนะครับนะขอให้ปังๆ แบบนี้ตลอดนะครับเนาะ นะครับขอให้ปังๆ แบบนี้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็วันนี้บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะครับ นั่นก็คือ บรรยากาศของน้องโซเฟียเนาะไปมอบมาลัยนะครับ ให้กับพี่อุ๋งอิงนะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ น่ารักน่ารักนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนครับ